ธัมโมหเว รักขติ ธัมมจาริง ธรรมแลย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ขอนอบน้อมสักการะบูชาพระรัตนตรัย คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ ซึ่งมีสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีเป็นที่สุด มูลนิธิเมืองธรรมพรหมรังสี สมเด็จพระพุฒาจารย์โต ขอน้อมจิตอนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรมทุกท่าน ที่ธรรมะได้จัดสรรให้เราได้มีโอกาสมาฟังอมตะธรรมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ วันนี้ขอเสนอธรรมะมหัศจรรย์ ตอนทำไมถึงต้องทำบุญ ขอเชิญรับฟังค่ะ ทำไมถึงต้องทำบุญ สมเด็จพระพุฒาจารย์ โตพรหมรังสี ทำไมต้องทำบุญ เพราะบุญเป็นพลังงานที่มีพลังดึงดูดความเจริญมาสู่ชีวิต เป็นต้นเหตุแห่งความสุข ความสำเร็จในชีวิต ถ้าบุญน้อย อุปสรรคในชีวิตก็มาก ถ้าบุญมาก อุปสรรคในชีวิตก็น้อย ถ้าบุญอ่อนกำลังลง หรือบุญหมด บาปที่เคยทำไว้ ก็จะได้โอกาสส่งผล ทำให้ชีวิตมีอุปสรรคต่างๆนานา เช่น เจ็บไข้ได้ป่วย ไม่มีความสุข หมดอำนาจวาสนา เสียชื่อเสียงเกียรติยศ แม้คนที่รักกันก็หมดรัก แม้ทรัพย์สินที่มีอยู่น้อยนิด ก็ยังรักษาไว้ไม่ได้ ฉะนั้น การจะมีทรัพย์สมบัติทุกอย่าง และความสมบูรณ์พร้อมในชีวิต ก็ต้องมีบุญที่มากเพียงพอ ซึ่งไม่ว่าจะอยู่ในสถานภาพใด ล้วนต้องอาศัยบุญทั้งนั้น ไม่ว่าจะอยากอยู่แบบพอมีพอกิน หรือคิดจะเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี หรือพระเจ้าจักรพรรดิ แม้กระทั่งปรารถนาที่จะหมดกิเลส บรรลุมรรคผล นิพพาน เป็นพระอรหันต์ เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ต้องมีบุญถึง บารมีถึง ถึงจะดำรงอยู่ในสภาวะนั้น ได้อย่างมั่นคงและมีความสุข ด้วยเหตุนี้ เราจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะสั่งสมบุญ เพราะบุญคือเบื้องหลังความสุข ความสำเร็จในชีวิตทุกระดับอย่างแท้จริง เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้แล สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ท่านสามารถติดตามรับฟังข้อธรรมต่างๆอีกมากมาย หรือสนใจติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางเพจ ธรรมะมหัศจรรย์ ตามรอยธรรมสมเด็จโต ทั้งช่องทาง เฟซบุ๊ก และทาง YouTube หรือสนใจร่วมสร้างสะสมบุญบารมี กับทางสถานปฏิบัติธรรม ได้ที่สถานปฏิบัติธรรมพรหมรังสี บ้านโปร่งวิเชียร ตำบลยางน้ำกลัดใต้ อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี รหัสไปรษณีย์ เจ็ดหกหนึ่งหกศูนย์ หรือติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม สอง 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 และพบกันใหม่ในอมตะธรรมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในตอนต่อไป มูลนิธิเมืองธรรมพรหมรังสี สมเด็จพระพุฒาจารย์โต ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมาณที่นี้ค่ะ ให้เสียงธรรมโดย ปทุมแก้ว